สวัสดีครับ พบกับช่องอ้ายเอิ้ล Channel ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้มาอัปเดตบ้านไม้ไผ่ให้เบิ่งกันครับ บ่ได้อัปเดต ถ่ายอัปเดตให้เบิ่งโดนแล้ว เนี่ย มันก็เพิ่มเติมครับ ทางขึ้นบ้านนะครับ แล้วก็จะแอ้มตรงนี้ขึ้นไปอีกครับ ก็รอติดตามเบิ่ง นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้แอ้มก่ออิฐไว้แล้วครับ กันเวลาน้ำสาดครับ ข้างนอก นี่สองก้อน แล้วผมก็จะได้ปั้นเตาครับ เฮ็ดเป็นเตาเฮ็ดอาหารอยู่ในบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมพื้นที่อยู่ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งสวนนำ นี่ซุ้มต้นไม้ต้นผักต้นหญ้าเฮาก็ปลูกกันใหญ่สวยงามแล้วครับ นี่ครับ ผมว่าจะปั้นเตาอยู่ตรงนี้ครับ เฮ็ดเป็นเตาคือแบบอันฝรั่งนี่ครับ ใส่ฟืน แต่ว่าปล่องควันจะเฮ็ดให้ออกข้างนอกนะครับ เดี๋ยวก็รอพ่อแอ้มให้แล้วก่อน กับพวกผักพวกหญ้าเฮาปลูกไว้กินครับ พื้นที่รอบๆครับ ใช้ประโยชน์ให้ได้หลายที่สุด ผักเฮาสวยงามแล้ว เดี๋ยวพาไปย่าง พ่อ ตอนนี้พ่อกำลังก่นแปลงผักอยู่ครับ อันนี้เป็นผักกาดขิวครับ นี่สวยงาม เดี๋ยวจักหน่อยผมก็สิหดฮอร์โมนครับ เอาไว้หดฮอร์โมนเนี่ย นี่ครับ โซนนี้ก็จะเป็นหนานผักนะครับ แปลงผัก ตอนนี้ก็ได้ทำเฮ็ดค้างครับผม ไว้ให้บักบวบ บักน้ำนะครับ พืชที่เป็นเถาเป็นเครือ เลื้อยได้เลื้อยขึ้นนะครับ มันเป็นต้นถั่วแระครับนี่ครับ ปลูกก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วก็ใหญ่เร็วงามเร็วอยู่ครับ ต้นถั่วแระ เราบ่เคยปลูกจักเทื่อครับ เอามาลองเบิ่ง ส่วนระบบน้ำเฮาเป็นระบบอัตโนมัติครับ ฮอดเวลาเปิดเองทำงานเอง ตอนนี้ผักมันแก่แล้วครับ เริ่มเป็นดอกเป็นหยัง เริ่มเบิดอายุแล้ว ส่วนแปลงนี้เฮาก็ปลูกใหม่ครับ เฮาสิทำเฮ็ดแปลงปลูกใหม่ นี่ แล้วก็ปลูกใหม่ รอบข้างก็ปลูกเป็นบักพริกครับ ปลูกต้นพริกกับต้นยาสูบพู้นนะครับ ยาวไปฮอดพู้นครับ ตอนนี้บักน้ำใหญ่เฮานี่ก็เริ่มเป็นดอกแล้วครับ นะครับ ผู้ใดที่ยังสนใจอยากได้พันธุ์อยู่ก็ยังมีครับ ต้นบักน้ำ อันนี้หมากงูเงี้ยวครับ ก็ได้กินเรื่อยๆครับ เก็บซุเช้า แต่บ่ได้ขายครับ แต่อยากมาเก็บไปกิน นี่เป็นระบบสปริงเกอร์ อันนี้ก็ประมาณอีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งก็เดี๋ยวสิรื้อออกเฮ็ดใหม่คือกันครับ แปลง ส่วนทางนี้บักเขือ กำลังปลงใบใหม่ครับ เพราะว่าเด็ดใบมันออก ใบมันลวก มันเพลี้ยลง บักเขือคืนครับ ดกอยู่เด้อครับ ได้เดี๋ยวไปเฮ็ดส้มผัก ตัวนี้นี่ แล้วก็ที่ปลูกเป็นผักบุ้งกับผักคะน้ากับผักสลัดครับ สองแปลง หน่วยกะเพรา สวยงามนะครับ ต้นบักพริกน้อยครับ กำลังสิใหญ่ ก็ตอนนี้น้ำอยากหลายโพดอยู่ เดี๋ยวตั้งใหม่ครับ ตั้งไว้หดชั่วโมงหนึ่ง มันแรงเกิน มันหลายโพดครับ มันหง เราก็สิไปตั้งใหม่ เอาหน่อยๆ เอาจัก 30 นาทีนะสิพอดีครับ ชั่วโมงหนึ่งนี่น้ำหลายโพด โพดน้ำก็บ่ดีครับ เดี๋ยวเราไปเซตค่ามันใหม่นะครับ ตัวควบคุมระบบน้ำเรา ไปที่โปรแกรมครับ 1 โมงเช้าเราไม่ได้เปิด 5 โมงนะครับ เราจะมาเซตตัวนี้ใหม่ เอาสัก 30 นาทีพอครับ ชั่วโมงหนึ่งหลายโพด เป็น 30 นาที ปึ๊บ แล้วก็เซตวัน หดทุกมื้อครับ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ครับ โอเค โปรแกรม 3 เราบ่เปิด อันนี้ช่วง 6 โมงแลง อีก 15 นาที โอเค ตั้งไว้ส่ำนี้ นี่ น่าจะโอเคแล้วครับ ส่ำนี้ นี่เดี๋ยวมันก็จะหยุดทำงานเองของมันครับ ถึงเวลาที่เรากำหนดไว้ ตามหูเหี่ยวเฮานี่เริ่มแผ่ขยายสาขาครับ นะครับ บักน้ำดอกดกๆ ครับ เดี๋ยวไป บ่รู้ว่าสิเห็นบ่ อันนี้เครือบักหูเหี่ยวครับ อันนี้มื้ออื่นเช้าพอดีเก็บกินครับหน่วยนี้ ครับ ยามมื้อแลงมาก็เฮ็ดนำสวนผักสวนหญ้านะครับ เป็นความสุขอย่างหนึ่ง ม่วนดี เพลินดีครับ อันไหนมันเฒ่าเราก็ตัดออกปลูกใหม่ครับ อันนี้น้ำเราก็ถือว่าโอเคอยู่ พอใช้ครับ ว่ายังเดินท่อระบบน้ำบ่ทันได้ทั่วสวนปานใดครับ เฮ็ดไปสองระบบ อันนี้ปิดฝั่งนี้ไว้ เปิดฝั่งนี้นำ นี่เป็นละออง บ่ได้ทากาวครับ หลุดแล้ว มือเดียวเฮ็ดยากหน่อย โอเค ส่ำนี้ก่อน แปลงผักก็ถือว่านี่ดีครับ แต่ว่าดินมันอยากเป็นดินทรายหน่อยครับ เราต้องปรับปรุงดินใหม่ มันอยากเป็นดินทราย มันพืชอาจจะบ่ค่อยชอบปานใดครับ แต่เดี๋ยวเราก็มีวิธี เดี๋ยวก็รอติดตามเบิ่งว่าเราวิธีการปรุงดินให้จั่งใดครับ ตัวนี้มันน่าสิ อันนี้โพด เป็นดินทรายนะครับ ทรายแบบนี้ เวลาแห้งมาเนี่ยมันสิแก่นครับ ดินอันนี้ แต่ว่าคันยามเปียกมันผดเละ เละแบบนี้ครับ ผักอาจจะบ่ค่อยมักปานใด ล้างมือจักหน่อยๆ เอาสปริงเกอร์ วันนี้หันได้ โอเค กล้องอาจสิเป็นบุบบับบุบบับจักหน่อยครับ โทรศัพท์เริ่มเสียแล้ว อัปเดตให้เบิ่งครับ บ้านไม้ไผ่ครับ บรรยากาศดีครับ เฮาสร้างเองครับ เฮ็ดบรรยากาศข้างบ้านให้เป็นตาอยู่นะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมเบิ่งครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ คลิปนี้เดี๋ยวพอส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ